เพราะมันเป็นมติ แล้วสองก็คือ มันไม่มีเหตุผลใดๆที่จะไปโหวตให้
ใช่
ประเด็นต่อมาก็คือว่า ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ย เขานัดแถลงต่อในวันจันทร์
อืม
นะครับกรณีเรื่องที่ดินแปลง
สุขุมวิทสิบสอง
สุขสุขซอยสุขุมวิทสิบสอง ซึ่งจะมีกรณีเรื่องบริษัทต่างชาติ เข้ามาผสมซึ่งจะมีรายละเอียดก็รอฟังเขาแถลง เพราะเขาแถลงเนี่ยเหมือนตีตะปูปิดฝาโลง ก่อนที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีเพียงแค่หนึ่งวัน วันนี้เนี่ยนะครับ มีการเจรจาของชุด ระหว่าง พรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคเพื่อไทย แล้วก็ให้แถลงฝ่ายเดียว โดยให้โฆษกของรวมไทยสร้างชาติ เป็นคนแถลง บอกว่าได้เจรจาร่วมที่ จะมีการจัดตั้งรัฐบาล นี่เป็นข้อแรก ข้อที่สองก็คือ ไม่มีการตกลง เรื่องกระทรวงแต่อย่างใด นะครับกระทรวงพลังงาน นะครับกระทรวงแรงงาน ไม่มี เมื่อกี้ผมก็ทราบตอนไปออกรายการว่าไอ้นี่ไงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ไอ้เชื่อครึ่งแรกเนี่ยร่วมรัฐบาล ไอ้ครึ่งหลังเนี่ยที่ไม่ตกลงเรื่องกระทรวงเนี่ยไอ้นี่ไม่เชื่อ ไม่เชื่อครึ่ง และก็มีประเด็นอีกข้อหนึ่งก็คือหมายความว่าได้มีการอธิบายว่าจะไม่มีพรรคการเมือง ที่จะไปแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งดูเสมือนหนึ่งว่าหมายถึงพรรคก้าวไกล ก็คือรวมไทยสร้างชาติก็ไม่ได้ตรวจสอบเหมือนกันว่า พรรคเพื่อไทยก็แถลงเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ไม่ได้ต่างไปจากพรรคก้าวไกลอันนี้เอาข้อเท็จจริงก่อนเอาแฟร์ๆเป็นตัวตั้งพื้นฐาน เพียงแต่ว่านั่นคือขณะที่มีการหาเสียงเลือกตั้ง แต่ว่า เหตุผลที่จะเข้าร่วมรัฐบาล อย่างที่ผมบอกว่า อย่างน้อยที่สุดพรรคเพื่อไทยต้องออกมาขอโทษประชาชนนะ เพราะว่าถ้านโยบายที่คุณเสนอเนี่ย แล้วคุณไม่เห็นด้วยกับตัวเองเนี่ย คุณต้องขอโทษประชาชน คือจะบอกว่าเป็นการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงหรือเปล่า ปัญหาก็คือเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะ มันจะมาใช้เป็นเหตุผลเหมือนกับกรณีไล่หนูตีงูเห่าได้หรือไม่ ถามว่าทำไมวันนี้เนี่ย จึงไม่มีภาพ ระหว่างพรรครวมไทยสร้างชาติและเพื่อไทย มาแถลงข่าวร่วมกัน ให้พรรครวมไทยสร้างชาติแถลงข่าวฝ่ายเดียว ก็จับอารมณ์ประชาชนเขาได้อยู่แล้วนี่
รู้อยู่แล้ว
เพราะพรรคเพื่อไทยประกาศเหยงเหยง คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊ง ก็ประกาศชัดว่าจะไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติ และพลังประชารัฐ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นอย่างชัดเจนว่าวันนี้ก็ เลี่ยงบาลี นะครับให้อัครเดชสสราชบุรีโฆษกพรรคเนี่ย เป็นคนมาแถลงฝ่ายเดียว หลังจากมีการเจรจาของทั้งสองฝ่าย ไปอายอะไรอ่ะ
ใช่
นี่หลบหลบซ่อนซ่อน จะตั้งรัฐบาลไม่ใช่ไม่ใช่ไปทำบัตรสีบัตรเถลิงอะไรที่ไหนเนี่ย ก็คือหมายความว่าเห็นไหมจะตั้งรัฐบาลก็หลบหลบซ่อนซ่อน ไม่ตรงไปตรงมา วันต่อไปเนี่ยนะครับพรุ่งนี้เข้าใจว่าจะเป็นคิวพลังประชารัฐ ก็คงจะอีรอบเดียวกันนะ เพราะว่า เพราะว่า ทั้งหมอชลน่าน คุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาพูดเหมือนกัน หมอชลน่านเนี่ยจะหนักกว่าใครเขา ก็คือว่าถ้าจับมือแล้วจะลาออก เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีภาพจับมือให้เห็น ก็เอารวมไทยสร้างชาติโมเดลเนี่ยก็ให้โฆษกพรรคมาแถลง ว่าบัดนี้มีการจับมือแล้ว ไม่มีการต่อรองเรื่องตำแหน่ง แต่อย่างใด นะครับก็คือจริงครึ่งเท็จครึ่งอ่ะ ทีนี้เนี่ยนะครับ สถานการณ์ก็จะลากไป เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์เนี่ยก็จะต้องมีความชัดว่าพรรคร่วมนี่ประกอบด้วยใครบ้างนะ คือถ้าสูตรนี้ก็พรรคประชาธิปัตย์ก็ตกหล่นไป
ใช่
นะครับ ดังนั้นต้องใช้เสียงสวเนี่ยตกประมาณหกสิบเอ็ดเสียง
อืม
ซึ่ง นะครับแม้ว่ารวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐมา ภายใต้สมการนี้เนี่ย โอกาสที่เศรษฐาทวีสินจะได้รับคะแนนจากสวหกสิบกว่าเสียงเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากที่สุด ถ้าเราวิเคราะห์ทางการเมืองกันชั้นเดียว ก็คิดว่าเมื่อรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐมาแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้จะยึดอำนาจทำไมนะ
ใช่
จะตั้งรัฐบาลผสมกันมาตั้งแต่ต้น
ก็ไม่ต้องยึดก็เกลี่ยมา
ก็ก็
เกลี่ยมาตั้งแต่แรกเลยก็ได้
ก็ เออมายึดอำนาจทำไม บัดนี้หลังจากยึดอำนาจมาเก้าปีบัดนี้เราได้จะตั้งรัฐบาลร่วมกันแล้ว เพราะผมเองก็มีความเชื่อว่าการแต่งตัวเนี่ย เพื่อจะเดินไปตามทิศทางที่ออกแบบไว้เนี่ย ก็จะต้องเรียงกันตามลำดับ แม้ว่านี้นะครับจะมีการหักล้างกรณีของชูวิทย์ แต่ว่าเหนื่อยมาก
คือวันนี้วันนี้ผมก็ตามฟังนะยังหักล้างไม่ได้
ครับ
ยังไม่มีประเด็นไหนที่แหลมคมพอที่จะหักล้างได้เลย
คือแม้ว่าจะไป บอกว่าเป็นฝ่ายฝ่ายผู้ขายเนี่ย มันก็ฟังไม่ได้อยู่ดี
คือมันมันมองเห็นร่องรอยบางเรื่องที่มันเกินสถานะผู้ซื้อผู้ขายไปแล้ว
ครับ ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้ อย่างที่ผมบอกมาหลายวันมาแล้วว่าควรเผชิญหน้า ถ้ามั่นใจในพยานหลักฐานของตัวเองซึ่ง วันจันทร์เนี่ยชูวิทย์เขาก็แถลงอีกรอบนึง ถ้าคุณเศรษฐาพร้อมเนี่ย ก็ไปที่โรงแรมเดวิดก็ไม่เห็น
เออ
มีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับก็ตรงไปตรงมา และผมก็เชื่อว่า ชูวิทย์เขาก็จะยินดี
ใช่
นะครับที่จะได้หักล้างกันอย่างน้อยที่สุด ก็จะทำให้บ้านเมือง มีความสะอาด ขึ้น ที่ได้รับการตรวจสอบกันอย่างชัดเจน และนี่นะครับ ถ้าโดยหลักของทางการเมืองเนี่ย ในวันเวลาดังกล่าวพรรคร่วมรัฐบาลก็ควรจะแถลงกันหนึ่งครั้งเนี่ย
อืม
ที่จะต้องมีภาพปรากฏว่ามีใครกันบ้าง อาจจะต้องจับมือแบบนี้ทำรูปหัวใจ
ใช่
นะครับชูมือ
ผมว่าคงจะเป็นรูปอย่างเงี้ย
ว่าเรา ว่าเราจะไม่แยกจากกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ อย่างไรก็ตาม ผมก็เชื่อว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าเชื่อว่าตัวเองจะได้เป็นนายกหรือเปล่าเวลานี้นะ
เพราะว่าผมว่าส่วนตัวคิดทบทวนอย่างหนักนะเพราะจะกระเทือนไม่ใช่กระเทือนแค่แค่บริษัทเดียวนะ จะกระเทือนในวงการธุรกิจอีกเยอะมาก
เพราะว่าความน่าจะเป็นเนี่ย เวลาที่เขาจะ ให้คนเขาเรียกว่าพอถึงคราววินาศ ปัญญาก็วิปริตเนี่ย
อืม
คือความเชื่อนะวันนี้ก็เอารวมไทยสร้างชาติก็จัดให้
อืม
พรุ่งนี้เข้าใจว่าพลังประชารัฐก็จัดให้
อืม
ดูเสมือนหนึ่งว่าเรียบร้อยกันแล้วเนี่ย คือถ้าคนไม่ประสีประสาเนี่ยนะ และคนทั่วไปเอา มันน่าเชื่อว่ามันไม่น่าจะมีปัญหานะ สูตรนี้ไม่มีประชาประชาธิปัตย์ก็วุฒิสภาต้องใช้ ประมาณหกสิบเอ็ดเสียง
อืม
ซึ่งก็สองลุงมาเนี่ยสวไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
แต่ว่านี่นะครับ การเมืองมันคือเรื่อง ตลบตะแลงนะ
ใช่
มันเป็นเรื่องที่ จัดจังหวะเป็นยุทธวิธีทำกับคนอื่นเข้ามาอย่างไรเนี่ย ตัวเองก็ ก็ไปอย่างนั้นนะ ผมเชื่อว่าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยนะ แม้ขณะนี้คนทั่วไปเข้าใจว่า แน่ยิ่งกว่าแช่แป้งแล้วจัดการเรียบร้อย นะครับมีการแบ่งกันนู่นนี่นั่นกัน จะรับหรือไม่รับก็ตามอะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรเรียบร้อยเลย เพราะเนี่ยนะครับ ที่ปรากฏให้เรารับรู้กันมานั้นเนี่ย มันไม่ได้มีหลักอะไรยืนยันว่ามันต้องเป็นจริงอย่างนั้น เพราะขนาดมานั่งแถลงกันเนี่ยนะ โดยหมายความว่าตัวแทนพรรคอันชอบธรรมทั้งสองฝ่าย หรือแม้กระทั่งพรรคร่วมเนี่ยมาเรียงหน้ากันไม่รู้กี่รอบมันยังไปไม่ได้ ครั้งนี้เนี่ยนะครับเจอกันยังหลบหลบซ่อนๆและให้โฆษกพรรคมาแถลง โดยที่ไม่ได้เห็นตัวคณะเจรจาใดๆเลยเนี่ย
คือวันนี้ภาพทางการเมืองมันบอกแล้วว่าถ้าดีลนี้มีความสำคัญเนี่ย คนพูดเป็นใครไม่ได้นอกจากพีรพันธ์
ถูกต้อง
ฝั่งนู้นก็เป็นใครไม่ได้นอกจากชลน่านแล้วก็อาจจะมีภูมิธรรมที่เป็นผู้เจรจา
อ่า อ่า
แต่ว่าลงท้ายด้วยโฆษกเนี่ยมันระดับมันคนละเรื่องนะ
อ่าเพราะว่าการเจรจาเนี่ยมัน ไอ้นี่ไอ้นี่คือการเจรจาจะตั้งรัฐบาลนะ ไม่ใช่ปล้นเซเว่นนะ <laughs> คือคือถ้าปล้นเซเว่นนี่ <laughs> มันมันคิดอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าการจะตั้งรัฐบาลเนี่ย ชุดที่เจรจามีเหตุผลอะไรเล่า ที่จะไม่ปรากฏ
อืม
และก็แถลงกันอย่างเป็นทางการ ภาพการจับมือระหว่างหมอชลน่านกับ คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ย
อืม
ก็ต้องปรากฏโดยหลัก
อืม
นะครับเหมือนตอนกรณีคุณอนุทิน
ใช่
ไปพร้อมคุณศักดิ์สยาม คุณพิพัฒน์เนี่ยครบชุดเลย แต่ว่าคราวรวมไทยสร้างชาติเนี่ยหลบหลบซ่อนซ่อน
อืม
ปีนทางหน้าต่างไป <laughs> แล้วแล้ว
เรียกเรียกคุยหลังบ้านไหม
แล้วมันมันยังไง มัน มันเป็นความลับถึงขนาดนั้นนะ
ที่มันสะท้อนนะสะท้อนจริงๆ
อ่าสะท้อนให้เห็นว่า
สะท้อนแล้วก็มันกลายเป็นภาพที่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยไปขี่เพื่อไทยไว้เรียบร้อยเสร็จเลย
และเสร็จแล้วเพื่อไทยก็ เงียบให้ให้โฆษกเนี่ยคือความเป็นจริงเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ยเมื่อเจรจาเนี่ย ก็ชุดเจรจาก็เห็นอยู่แล้วสามคน
อืม
ภูมิธรรมประเสริฐชลน่าน
อืม
เดี๋ยวไปไปเจรจาที่ไหนก็ชุดเนี้ยที่เห็นเป็นที่ปรากฏคนอื่นก็อาจจะมีสมทบอะไรกัน ปัญหาก็คือว่าหายไปไหนหมดอ่ะ
อืม
ตอนแรกก็ลังเลตอนแรกแถลงทำท่าจะไม่แถลงแล้วก็แถลง นะครับนี่สื่อมวลชนก็เล่าให้ฟัง แถลงก็ปรากฏว่าเป็นการแถลงนั่นอ่ะอย่างที่พี่นกเขาบอกก็คือว่า มันมันจะหาอะไรเป็นจริงได้
ใช่
คือพี่น้องประชาชนก็ขนาดหัวหน้าพรรคด้วยกัน
อืม
มาแถลงเนี่ยยังไปไม่รอดเลย และที่ผ่านมาเคยมีโฆษกพรรคทักรอบไหมตั้งแต่เอ็ม
อืม
โอ ยู แปดพรรคมาเนี่ย
ก็ใช่ไงอืม
ระดับหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคทั้งนั้นอ่ะ
อืม
ครับ
เนี่ยเป็นครั้งแรกที่โฆษกพรรค ไอ้แดกยังไม่กล้าแถลงเลย <laughs> รองหัวหน้าพรรค แลมโบ้ นี่เป็นโฆษกพรรคมุนรองหัวหน้าพรรคนะ
อืม
และนี่นะครับมีผู้แทนอยู่คนมายืนข้างโฆษก
อืม
นี่จัดตั้งรัฐบาลนะ ส่วนกรณีวันพรุ่งนี้เข้าใจพลังประชารัฐคงจะมีสภาพอย่างเดียวกัน คือถ้าเศรษฐาทวีสินไม่คิดอะไรนี่เหนื่อยนะ
เหนื่อยก็เมื่อกี้ก็คุยกับพี่โอว่าวันนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นการปกป้อง โดยพรรคเพื่อไทยเพื่อปกป้องเศรษฐานะ
มีแต่คน
ทั้งๆที่ไปสนับสนุนเขาเป็นแคนดิเดต
กระโดดหนีหมดนะ
ไม่มีใครปกป้องเศรษฐาเลยวันนี้
ก็มีบ้าง
เออ
แต่ว่าไม่มีเลยก็ไม่มี
ไอ้ไม่ไอ้ไอ้พวกนั้นมันเป็นพวกเอายังไงดีมันควรจะเป็นเอางี้
ควรจะเป็น
ควรจะเป็นชลน่าน
อืม
ควรจะเป็นภูมิธรรม ควรจะเป็นฝ่ายกฎหมายของพรรคหรือใครออกมาพูดที่มันชัดเจน
แก้ไขปัญหาชีวิตตัวเองยังไม่ได้เลย <laughs> ไม่ปกป้องกัน
นี่ขนาดวันโหวตใหญ่ขนาดนี้คุณคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่ยอมอยู่ไทยให้กำลัง
เออ
นี่มันมันต้อง
ใจเลย
จะอยู่ทำไมล่ะ
ไอ้นั่นนะ เออเพราะพอชูวิทย์ก็ไอ้อะไรนะอุ๊งอิ๊งก็ไม่อยากเจอแบบสภาพเศรษฐา
ไปต่างประเทศ
เพราะว่าถ้าเขาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาหนึ่งภาวะความกดดัน
อืม
สองก็คือทางนายกทักษิณเองเนี่ย ไม่รู้ท่านปืนลั่นเมื่อไหร่เหมือนกัน
ใช่
และที่สำคัญในความกดดันเนี่ยมันหนีการกับการสื่อสารไม่ได้กับในสถานการณ์นี้นี่ก็เป็นทางที่ดีที่สุดนะ
ใช่ใช่
ก็ไม่อยู่เสีย ก็เป็นเป็นทางเลือกทางการเมืองส่วนที่ การไปชี้แจงแทนคุณเศรษฐาเนี่ย เช่นคนเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ได้ นะครับถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง มาพยายามที่จะมาชี้แจง ชี้แจงโดยว่าบริษัททีนี้ชี้แจงโดยการกล่าวหาชูวิทย์
เออ
อ่าซึ่งซึ่งมันคนละกรณีกันนะ
ไปชี้แจงไปไปขุดชูวิทย์แทน
อ่า อ่า ซึ่งการการชี้แจงไอ้นั้นไม่ใช่ก็เรียกว่าย้อนไปย้อนแทนที่ว่า คุณต้องแก้ไขแก้ข้อกล่าวหา
เออ
นะครับส่วนที่คุณไปจะไปกล่าวหาเขาเนี่ยเป็นคนละกรณีกัน
อืม
ซึ่งเนี่ยนะครับการหักล้างโดยการไปกล่าวหาถือหมายความเขากล่าวหามาแล้วไปกล่าวหา เขาตอบ
อืม
แทนที่ว่าจะตอบข้อกล่าวหาอันนั้น
ใช่
ชีวิตเขาจะเดิมพันอะไรล่ะ เขาก็คือตำแหน่งประชาชนนะ แต่ว่าเศรษฐาทวีสินคือนายกรัฐมนตรีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นการตอบมันมันไม่สมกับน้ำหนักอย่างที่ว่าเนี่ย ความเป็นจริงพรรคเนี่ยต้องแถลงเป็นเรื่องเป็นราว
พรรคต้องแถลงและที่สำคัญเนี่ยนะสำคัญตรงนี้คือว่า คุณเศรษฐาเนี่ยเป็นผู้นำเขาเรียกว่าบริษัทมหาชน มันจะคล้ายๆกับการเป็นนายกเหมือนกันนะเพียงแต่นายกมันสเกลใหญ่ บริษัทมหาชนเนี่ยผู้นำองค์กรเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อ ผู้ถือหุ้น ประเด็นของ ชูวิทย์เนี่ยก็คือเสมือนหนึ่งมีการทำธุรกรรมที่ไม่ชอบ ไปเบียดบังเอา ผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเข้ามาเป็นของตัวเอง มันก็เหมือนกับพอคุณเป็นนายกเนี่ยสภาพมันจะเป็นแบบนี้ไปเบียดบัง คือหลักของผู้ถือหุ้นเนี่ยคือมันต้อง มันต้องมีความไว้วางใจ มีการดูแลผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นมาก่อนมีความเป็นธรรมมาจริยธรรมแต่ข้อกล่าวหาเนี่ย มันมุ่งตรงไปที่ผู้นำองค์กร เสมือนหนึ่งไปทำร้ายผู้ถือหุ้นเอง ถ้าบริษัทเปรียบเหมือนประเทศก็ผู้นำไปทำร้ายประเทศผู้ถือหุ้นเป็นประชาชนก็ ไปทำร้ายประชาชนแล้วถ้าต่อไปเนี่ย เท่ากับว่าเอาต่างชาติมาทำร้ายประเทศด้วยนะ เนี่ยต้องคิดจากนี่คือคือคือหลักที่ต้องต้องเศรษฐาต้องพูดอ่ะ
คือปัญหาในขณะนี้เนี่ยคือพรรคคือคือเพื่อไทยนี่เป็นพรรคการเมือง
อืม
ซึ่งเคยทำหน้าที่ทั้งการเป็นรัฐบาล
อืม
และเป็นพรรคฝ่ายค้าน
อืม
การชี้แจงต่อประชาชนเนี่ย
อืม
มันต้องชี้แจงอย่างเป็นระบบนะ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าต้องแถลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ถ้าไม่พร้อมจะเผชิญหน้า แต่นี่อย่างที่ว่าเนี่ยก็คือเอาเครือแสนสิริชี้แจง
อืม
เศรษฐาทวิต
อืม
นะครับแล้วก็ที่เหลือก็แวดล้อมบ้าง
อืม
ใช้วิธีกล่าวหากลบกันไป ซึ่งไม่ใช่วิธีการ
อืม
วิธีการก็คือหมายความว่าต้องขึงทุกข้อกล่าวหา
ใช่
และก็ชี้แจงทีละข้อทีละข้อทีละข้อ เพราะนี่คือการเดิมพัน นายกรัฐมนตรี การไปกล่าวหาคุณชูวิทย์กลับเนี่ย คุณชูวิทย์เขาเดิมพันอะไร เขาก็หักล้างของเขาได้เขาก็เป็นประชาชนแต่ข้อกล่าวหาของคุณชูวิทย์ที่มีต่อเศรษฐานั้นน่ะ นั่นหมายถึงว่าเดิมพันผู้นำประเทศ เพราะฉะนั้นในวิธีการเนี่ยนะครับ ตั้งแต่กรณี จาก ซอยหลังสวนจนกระทั่งเข้าซอยทองหล่อแล้วจะไป ซอยสุขุมวิทสิบสองเนี่ย ถ้าจะชี้แจงวิธีการแบบนี้หักล้างอะไรไม่ได้เลย และจะหนักยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นกุนซืออะไรตรงไหนอย่างไร แต่ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนต้องรับรู้ เพราะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เขาโดยตรง ถ้าเข้ามาเป็นผู้นำประเทศ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องผู้ถือหุ้น
อืม
ในฐานะประชาชนก็ต้องรับรู้เช่นเดียวกัน
ใช่
เพราะเกี่ยวข้องกระทบต่อผลประโยชน์ในสิทธิอันชอบธรรมที่เขาพึงมีพึงได้ เพราะฉะนั้นมันมีหลากหลายด่าน เพียงแต่ว่า นะครับกลไกทางการเมือง อย่างที่ควรจะเป็นมันไม่ปรากฏ
ถ้าสิ่งที่ควรจะเป็นในขณะนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยต้องรวบรวมข้อจริงแล้วก็ตัดสินใจเลยว่าจะสลัดเศรษฐาทิ้งหรือเปล่า
อืม
เพราะถ้าเสนอเนี่ยบนพื้นฐานที่มี ข้อมูลข้อจริงที่ถูกเปิดเผยแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าพรรคเนี่ยไปอุ้มชูพฤติกรรมแบบนี้สนับสนุนพฤติกรรมแบบนี้ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มันขัดกับคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งหกศูนย์ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ จริยธรรม นั่นจะทำให้ภาพเก่าๆของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยมา พลังประชาชนมาจนเป็นเพื่อไทยเนี่ยภาพนี้มันจะถูก ตอกย้ำไปอีก
ครับ
แล้วพฤติกรรมไอ้ที่ถ้าถ้าเรื่องนี้เป็นจริงนะเอาชื่อคนอื่นมาถือเนี่ยมานั่นมันก็จะกลับไปพฤติกรรมของสมัยคุณทักษิณอีกฉะนั้นพรรคเพื่อไทยต้อง คือหนึ่งเมื่อทิ้งประชาชนแล้วเนี่ยผมคิดว่า ถ้าไม่ไหวตรงเนี้ยต้องสลัดทิ้ง แล้วก็ไปคิดเอาว่าจะเอาอุ้งอิงหรือจะเอา ชื่ออะไร ชัยเกษม
ชัยเกษม
เพราะถ้าขืนเอาขึ้นไปชูอย่างนี้เนี่ยนะแล้วไม่ผ่านด้วยนะแล้วถูกชำแหละเรื่องนี้นะ แล้วคุณมาตอบที่หลังเนี่ยมันไม่ได้แล้วอืม
ผมนี่ดูคลิป ใน ติ๊กต็อก ที่บ่อจระเข้
อืม
เวลาเขาจะเอาวัวเป็นๆปล่อยทิ้งให้จระเข้ขย่ำเนี่ยหรือหมูเป็นๆเนี่ย
อืม
นะครับผลักในรถแล้วก็ผลักลงผลักลงผลักลงเป็นๆนะเป็นๆนะผลักลงจระเข้ก็รอเนี่ยควับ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 เนี่ยตัวแล้วตัวเล่าตัวแล้วตัวเล่าเนี่ยนะ
เออ
นึกถึงไหมผมยังไงไม่รู้ผมผมพยายามมอง
ก็ว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้
คือนี่คือส่งไป
เออ
เพราะว่าเพื่อความสมบูรณ์ของท้องเรื่องไง
อืม
เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ย มันจะไปต้องไปส่งไปถึงมือภูมิใจไทย
อืม
ภูมิใจไทยถ้าถือเป็นของร้อนเขาก็ส่งต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องแต่งตัวจากกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ย
เออ
คือผมไม่รู้ว่าตัวคุณเศรษฐานี่จะรู้ตัวหรือเปล่านะนี่ว่ากันตามเนื้อผ้าก่อน เพราะว่าเขาเองก็ถือว่าเป็นคนใหม่ทางการเมือง ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์อาจจะอยู่บริบทของการเป็นที่ปรึกษา แต่นี่เมื่อเข้ามาสู่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ย คือวันนี้ได้ยินข่าวดีแต่ว่า ข่าวดีในกรณีรวมไทยสร้างชาติแต่ว่าถ้าเห็นปรากฏแบบนี้เนี่ย
อืม
ทุกคนต้องรู้มันไม่ปกติเลย
ใช่
ระดับเจรจาจะตั้งรัฐบาลให้โฆษกพรรคมาแถลงเนี่ย มันรับฟังไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า วันพรุ่งนี้กรณีพลังประชารัฐก็ไม่มีทางแตกต่าง
อืม
หมอชลน่านเนี่ยนะครับหลังจากวันพรุ่งนี้ไปเนี่ย ก็ต้องคิดอย่างหนักว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตนี้
ใช่
เพราะว่าไอ้ที่คิดประเภทว่า จะลาออกจากหัวหน้าพรรคไปเป็นรัฐมนตรีได้ ถ้าจะใช้อภิสิทธิ์โมเดลเนี่ยเขาลาออกจากผู้แทนนะ
อืม
ครับ
แล้วเขาไม่รับตำแหน่งอะไรนะ
ครับ
ใช่
คือหัวหน้าพรรคเนี่ยนำไปแพ้เลือกตั้งนี่ลาออกโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เมื่อกรรมการพรรคชุดใหม่เนี่ย ไป กลับมติเดิมเนี่ยนะครับที่เขาประกาศไม่เข้าร่วมกับพลเอกประยุทธ์และไปร่วมเนี่ยเขาก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากสส ไอ้นั่น นะครับคือกรณีที่ไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา เขาก็ต้องรับผิดชอบในฐานะที่เป็นผู้ประกาศ กรณีของคุณหมอชลน่านเนี่ย ผมไม่รู้ว่า จะต้องรับผิดชอบขนาดไหนอย่างไร คืออย่าได้อธิบาย ว่าเป็นการรณรงค์เพื่อได้คะแนนเสียง ถูกบีบบังคับให้พูดแบบที่ คุณภูมิธรรมได้พยายามอธิบายเนี่ย
ครับ
นะครับก็คือถ้าแท็กกันแบบนี้เนี่ยไม่ต้องอับอายขายขี้หน้าผู้คน แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ กว่าจะถึงวันโหวตวันที่ยี่สิบเอ็ดเจอชำแหละเนี่ยก็คุณเศรษฐาเพิ่มเนี่ย สุขุมวิทสิบสองเนี่ย แล้ววันรุ่งขึ้นโหวต
อืม
เห็นไหมแล้วจากนี้ไปพรุ่งนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับเป็นเนื้อข่าวเน้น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 
เละ เละ
มันหาสภาพไม่เจอนะ
ใช่
และผมก็ไม่รู้ว่าใครจะไปสร้างความหวังอะไรคุณเศรษฐาบ้างนะ
อืม
ภาวะแวดล้อมในขณะนี้แต่ว่าถ้าคนไปให้สติเนี่ย มันต้องหยุดก่อนจะหนักกว่านี้นะ
ใช่
เพราะว่าเรื่องเมื่อเข้าสู่ในที่ประชุมสภาเนี่ย พอมีการชำแหละทีนี้ชำแหละในสภามันคนละเรื่องกับข้างนอกแล้วนะ
อ้าวถ้าในสภาเนี่ยทุกอย่างที่พูดที่นั่นจะถูกบันทึกเก็บไว้หมดนะ
อ่า
ของชูวิทย์นี่อาจจะเป็นเรื่องที่ปรากฏในโซเชียลแต่ถ้าถูกบันทึกอย่างเป็นทางการเนี่ย
อ่า
สภาบันทึกหมด
คือหมายความว่า เหมือนกับการถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อน
อืมอืม
ที่จะมีการโหวตกันนั้น ผมเชื่อว่าข้อมูลที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นำมาแถลงเนี่ย วุฒิสภาต้องนำมาใช้
แล้วน้ำหนักจะมากขึ้นนะ
และจะมากขึ้นแม้กระทั่ง
เพราะว่าเออวุฒิเนี่ยเขามีทั้งนักกฎหมายมีทั้งอะไรเขาจะพูดได้แบบ
อ่า อ่าแล้วพอมาขึงรายละเอียดต่างๆมันยากนะ นะครับแต่อย่างที่บอกว่าเพื่อความสมบูรณ์ของท้องเรื่อง จำเป็นจะต้องมีเศรษฐาปัญหาว่าเศรษฐารู้ตัวไหม
เออ
นะครับคือถ้ารู้ตัวแล้วยังไปนี่ก็แสดงว่าก็ใช้ได้ นะครับไม่รู้ตัวแล้วไปก็
ก็ใช้ได้อีกแบบ
ไม่ใช่ควรควรควรให้ใครให้สติไปคิด เพราะว่าผลลัพธ์ถัดจากนี้ไปเนี่ย คือนักธุรกิจที่มีเป็นมหาเศรษฐีแบบเนี้ยเขาก็ติดคุกถมเถนะ
อืม
ครับ
นะครับและพอมันฟ้องกันฟ้องกันสองคดีอยู่แล้วหนึ่งในนั้นคือเรื่องการฟอกเงิน
ใช่
ถ้าในกรณีการฉ้อโกงพอฉ้อโกงกับฟอกเงินเนี่ย จะแยกเป็นสองคดีเรียงกันอย่างนี้ นะครับแต่ว่าหลักข้อกฎหมายอย่างไรก็ตาม ตราบใดคำพิพากษาถึงที่สุดคุณก็ยังบริสุทธิ์ แต่ว่าทางการเมืองมันต้องแก้ไข
ไปแล้วไปแล้ว
ทางความรู้สึกของประชาชนเป็นตัวตั้งซึ่งขณะนี้ก็แก้ไขใดๆไม่ได้
คือมันจะกระทบปัญหากับคือคนที่จะดำรงตำแหน่งผู้บริหารองค์กรมหาชนเนี่ยมันต้องมีลายเส้นนะ เพราะถ้ามีปัญหาแบบนี้มีคนไปร้องอีกเนี่ยจะถูกตรวจสอบแม้จะแม้จะศาลยังไม่ตัดสินก็ตามทีนะแต่ว่าโดยหลักธรรมาภิบาลที่ทั่วโลกใช้สากลเขาใช้เนี่ย ก็อาจจะกระทบกับการที่จะได้รับอนุญาตมานั่งเป็นผู้บริหารองค์การมหาชนองค์กรมหาชนบริษัทมหาชน
เหตุการณ์ไปไกลมาก
อืม
ไปไกลมาก
อืมนะครับคำถามสั้นๆที่คนคงอยากรู้พี่ตู่ครับเมื่อกี้พูดมาถ้าคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ไทยคุณทักษิณอาจจะปืนลั่น ก่อนวันโหวตมีโอกาสไหมพี่ปืนลั่นตอนเช้า
ไม่หรอกคือหมายความว่า อย่างไรไม่ก็คือไม่ไม่รู้นะ คือหมายความว่า อย่างไรก็ตามนั้น ผมว่าเขาคงคิด กับสถานการณ์ทางการเมืองณขนาดนี้ โดยเฉพาะเนี่ยคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย เขาครองสติได้อย่างดีที่สุด เพราะฉะนั้นเขารู้สถานการณ์นี้มันเป็นอย่างไร ซึ่งเนี่ยนะครับ ถ้ายังเดินกันแบบเดิมเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยอย่างที่บอกว่านอกจากไม่ได้กลับบ้าน นะครับไอ้ที่ข่าวลืออะไรก็ว่าไปแล้ว แต่ว่าถ้าเดินเข้าถลำลึกเนี่ย จะมีคนออกไปเพิ่ม เพราะเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็เอากันเป็นว่า ข้อมูลซี่ของกรณีของเศรษฐาทวีสินข้อมูลยังครบขนาดนี้ แสดงว่าบัดนี้เนี่ยข้อมูลมันครบทุกคน
ครับ
เพราะว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาไปมีภารกิจสำคัญนะผมว่าผมว่าเขารู้นะเขาจะไปไปเพื่อไม่ให้กรณีปืนลั่นนั่นแหละ
ครับ
อืม
<laughs> เขาต้องไปดูแลพ่อเขาไม่ให้ปืนลั่นนั่นแหละ
อ่า
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ย มันมันจะพลิกอีกคนละกระดาน
ใช่ใช่ ใช่
คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือครั้งนี้เนี่ยครับในทางการเมืองถ้าคนมันมีสติกันเนี่ย ก็ต้องรู้แล้วว่ามันจะจบลงอย่างไร เพียงแต่ว่า คนที่เข้ามาใหม่ จะโดยรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่ว่ามันไม่ได้เป็นตามที่เห็น แค่รวมไทยสร้างชาติแถลงวันนี้ก็มันก็
ก็นี่เห็นภาพแล้วเห็นภาพแล้ว
คุณได้รับเกียรติแค่นี้อยู่แล้ว
อืมมันน่า
จริงๆประชาชนนี่ กลับไปดูภาพเก่าๆในการจัดตั้งรัฐบาล ก็จะเห็นว่าภาพครั้งนี้แปลกและแตกต่างกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเออ
ครับ คือมันมันจะหาสาระ
เออ
หาความมั่นใจใดๆกันไม่ได้ หรือว่าไอ้ที่เอาหัวหน้ามาแถลงและจัดไม่ได้ก็ใช้โฆษกพรรค สักพักก็ใช้รปภพรรค มาแถลงคือคือสภาพก็จะได้
เป็นที่เป็นที่นิยม
จะได้รับเกียรติตามลำดับ นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงผมก็มองมองดูวันนี้ยังไงมันก็
อืม
มันก็ไปกันไม่ได้แต่พรุ่งนี้ก็พลังประชารัฐก็ลักษณะเดียวกัน คุณหมอชลน่านก็ต้องทำหน้าที่เป็นคนหายไป
อืม
ครับ
รวมกระทั่งคุณเศรษฐาทวีสินก็ต้องเลี่ยงในการตอบนักข่าว
ครับ
นะครับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยถ้าอยู่เนี่ย จะตอบยังไง
คือดีกรีอารมณ์ทางการเมืองจะเพิ่มขึ้นต่อเมื่อว่า พรรคเพื่อไทยแถลงครบหมดและบอกว่า อันนี้อยู่กระทรวงนี้พรรคนี้รับผิดชอบกระทรวงนี้พรรครับผิดชอบซึ่งผมคิดว่าเราจะไม่เห็นจนโหวตโหวตนายก
ครับเพราะว่าข้อตกลงอันนี้ก็เป็นข้อตกลงเป็นแต่ว่าเป็นข้อตกลงที่เป็นไปไม่ได้
อืมอืม
เพราะว่านายกเนี่ย เดินไปไม่ถึง
ครับ
นะครับความจริงก็มีอยู่เท่านั้น
อืมตกลงไปก็เท่านั้นแหละมันยังไม่จบ
<laughs>
มันก็จะวนอยู่แค่นี้
วน
สถานการณ์มันจะนิ่งอย่างเงี้ยจนหลังยี่สิบสองไปแล้วล่ะเออ
ครับ ครับ นะครับก็ได้เห็นว่าอะไรที่หลุดออกไปบ้างนะครับอย่างน้อยสิ่งที่เห็นสองอย่างคือโอกาสของพรรคเพื่อไทยกับโอกาสของคุณเศรษฐานั่นแหละหลุดชัวร์ๆแล้วส่วนประชาชนจะหลุดหรือว่าจะจับติดจะจับได้ไล่ทันยังไงเดี๋ยวรอดูภาคต่อไปนะครับว่าจะผลัดไม้จากเพื่อไทยไปแล้วต้องแต่งตัวยังไงถึงได้ไปต่อถึงพรรคที่สามพรรคที่สี่นะฮะส่งไปอยู่ที่พปชรนะครับวันนี้ขอบคุณคุณจตุพรพรหมพันธุ์คุณนิติธรล้ำเหลือครับผมครับพี่ตู่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ตะเภาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมธงชัยคำวิเศษนะครับวันนี้พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ